ลมแรงดีจัง โอเคกับสวัสดีเพื่อนๆ แล้วก็แฟนเกม ทุกคนนะฮะ แฟนเกมเกมนี้นะฮะ นี่รู้สึกว่าจะเป็น part ที่สี่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ หายไปกับเกมนี้ประมาณเกือบหนึ่งเดือนนะฮะ โอ้โห ก็มีการอัปเดตมาหลายอย่างนะ มีตัวเบการสร้างเมืองมาด้วยนะฮะ แล้วก็ อ่าด่านจะมีทวีปเพิ่มขึ้นมานะ โอเค อันนี้ก็ไม่เกี่ยวกับเรานะ ด่านหลักก็จะมีเพิ่มขึ้นมานะฮะ อันนี้เป็นด่านแรกนะฮะ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ครั้งที่แล้วเราค้างไว้อยู่ที่ อันนี้ใช่ไหม แม่น้ำศัตรูของเราที่อยู่อีกฟากหนึ่งนะฮะ แล้วก็มาอันนี้นะฮะ พ่อค้าทะเลทราย แล้วทีนี้ผมก็เล่นไป สักพักหนึ่งแล้วนะฮะ เดี๋ยวมาเล่นใหม่ให้ดูนะฮะ มีอัปเดตมาหลายอย่างนะฮะ ด่านหลักก็มานะฮะ เราจะเล่นด่านที่เข้ามาใหม่นะฮะ อัปเดตมาใหม่ ก็คือด่านนี้นะฮะ ประทานโทษนะฮะ เมื่อกี้เสียงรถดังมาก ด่านไหนนะ ด่านนี้นะฮะ ก็เสียงรถ <laughs> การต่อสู้ในภูเขากับศัตรูที่แข็งแกร่ง หนึ่ง อย่าปล่อยให้เขาข่มขู่คุณ ภูเขา อะไรคือภูเขา อ๋อ ด่านภูเขานะฮะ โอเค มา ด่านใหม่ อันนี้คือไม่เคยเล่นด่านนี้มาก่อนเลยนะ โอ้โห ดูเหมือนว่าหน่วยสอดแนมของเราจะจัดการกับ เหมืองแร่สองแห่ง ซึ่ง เหมืองแร่นี้สามารถช่วยเราในการต่อสู้ สามารถ ปกป้อง พวกมันได้ โอเค ด่านนี้เหมือนคุ้นๆนะ อ้าว กดผิดนะฮะ ไม่เล่นนาน สั่งนี้มาก่อนเลยนะฮะ ก็ไปตัดไม้พวก โอเค อันนี้ของเราหรือเปล่า อันนี้ของเรานะฮะ มีเหมืองแร่ตรงนี้สองอันนะฮะ แล้วมีท่าเรือด้วย โอเค รู้สึกว่าเราจะไม่มีป้อมนะฮะ ตานี้ โอเค มีแค่พลธนูกับพลหอกเนอะ เราต้องสร้างอันนี้ก่อนนะฮะ เสียงรถนี่ก็ดังจริง อ่า หาข้าวก่อนนะฮะ หาเนื้อ หาเนื้อไม่ใช่หาข้าว โอเค สร้างนี้เลยนะฮะ เป็นป้อมปราการนะจ๊ะ ก็มาอยู่นี่ละกัน สร้างหน่วยรบ อ้าว หมอสร้างบ้าน สร้างบ้านด้วยนะฮะ คุณหมด อื้อหือ สร้างคนเพิ่มสองคนนะฮะ ชาวบ้าน สร้างชาวบ้านเพิ่มสองคนนะฮะ ไปตัดไม้ โอเค อ๋อ ตรงนี้มีทางแยกด้วยนะฮะทุกคนสร้างป้อมปืนด้วยนะฮะ ไม่ใช่ เขาเรียกอะไรนะ ลานฝึกพลธนูนะ โอเค มาตั้งไว้ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะเดินสำรวจก่อนนะฮะ ว่าผมก็ไม่แน่ใจว่าด่านนี้มีอะไรนะฮะ เดี๋ยวไปทางทางด้านข้างก่อนนะ โดนบุกนะทุกคน มาสิครับ โจมตีมันสิพวก เออ อ๋อ ยังมีพลทหารตกเหลืออยู่นะฮะ อ๋อ นี่ป้อมศัตรูอยู่นี่นะฮะ การศัตรูก่อนนะฮะ มีเสียงปืนด้วย เสียงปืน เสียงธนูนะ ไม่ใช่เสียงปืน ตอนนี้เรายังได้เปรียบอยู่นะฮะ ยังไม่ตายนะ โอ้โห ยังไม่ตาย โอเค จัดการ พวกคนก่อนนะฮะ คนมันเยอะเหลือเกินไอ้พวกนี้ เราสร้างหน่วยเสริมมาด้วยนะ โอเค ประมาณนี้ ไม่เสริมหรอก เยอะเหลือเกินนะฮะเนี่ย แป๊บเดียวหกนาทีแล้ว เดี๋ยวผมจะมาสำรวจตรงนี้รู้สึกจะไม่มีอะไรนะ โอเค อ่า ด้านนี้ก็ไม่มีอะไรนะฮะ โอเค เดี๋ยวกำลังเสริมค่อยไปนะ ขอสำรวจตรงนี้ก่อนนะ มันมีทางนะ ผมเป็นพวกชอบสงสัยนะฮะ ไม่มีอะไรจะทำทางมันทำไมครับพี่ ฮัลโหล โอเค กำลังเสริมมาแล้วจ้า อ้าว กดผิดอัน หืม กำลังเสริมมาแล้วพี่น้อง แต่ขอเดินสำรวจก่อนนะ ด่านนี้ก็คงมีเท่านี้มั้งฮะ ตรงนี้มีอะไรเพิ่มไหมเอ่ย มีท่าเรือเหมือนกันเนอะ ทำไมผมชอบเรียกว่าท่าเรือนะเนี่ย อ๋อ เหมือนจะไม่มีอะไรเหมือนกันนะ โอเค มี มีไหม เดินมา โอเค ไม่มี ไม่มี ผมชอบเดินสำรวจนะฮะ ตรงนี้มีแหล่งโรงม้าอยู่นะฮะ ยึด ผมนี่มันชั่วจริงๆเลย มีอะไรอีกไหมตรงนี้ เหมือนจะไม่มีอะไรแล้วนะฮะ โอเค งานนี้ออกจะง่ายนิดนึงนะ ใครที่ตามมาเล่นก็ <laughs> แต่ว่า part สี่อยู่แล้วก็คงไม่มีใครตามมามั้งฮะ คงถ้ามีคนตามก็คงจะตามมาตั้งแต่ part สอง part สามนะฮะเนี่ย คงจะมาไม่ทันไอ้นี้นะฮะ โอเค ชัยชนะเป็นของเรา ด่านต่อไปนะ โอเค ผ่านแล้ว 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 ตอนนี้ก็ไม่เคยเล่นนะฮะ เกาะสีเขียว ด้วยทำเลที่ตั้งทำให้เกาะแห่งนี้กลายเป็นฐานสำคัญสำหรับกองเรือของเรา รู้สึกว่าด่านนี้ต้องสร้างเรือนะมา จัดมาเลยจ้า ก็เป็นด่านต่อจาก part ที่สามนะฮะ อันนี้ เราพบกันอีก ใครครับตะลุงหัวเม่ง ก่อนนี้เป็นของฉันและกษัตริย์ที่สกปรกของคุณจะไม่ได้รับมัน อ้าว อะไรครับเนี่ย อ๋อ ด่านนี้มีป้อมด้วยนะ ก็ต้องมีอยู่แล้วสิ ด่านนี้เราต้องสร้างเรือนะ ใช่ไหม ตรงนี้มีอะไร อ๋อ ตรงนี้มี อ่า เขาเรียกอะไรฮะ โรงเหมือง เหมืองแร่นะ ด่านนี้ โอเค มีไม่มากนะฮะ โอเค สร้างอันนี้ก่อนนะฮะ เขาเรียกอะไร โรงนา โรงนา โอเค ลากคนมาทำโรงนาก่อนนะฮะ โอเค คนนี้ไปตัดไม้ ป้อมพร้อมนะจ๊ะ แล้วจะสร้างไว้ทำไมวะเนี่ย เออ สร้างไว้ทำไมครับเนี่ย อันนี้จะสร้างไว้ทำไม แต่ช่างมันเถอะฮะ สร้างไว้แล้ว เสียงรถนี่ก็ดังจริง ขอกราบอภัยกับเสียงรถด้วยนะฮะทุกคน สิบนาทีแล้วนะฮะ ช่วงนี้เช้าๆนะฮะ รถวิ่งกันเขม็งเลย โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ ลูกพี่ อืม ไม่รู้นะว่ามียักษ์เฝ้าอยู่นะฮะ ไปโดดเดี่ยวเดียวดายเลย เอ้า บ้านเต็มนะฮะ คนในบ้านเต็ม ถ้าได้ยินเสียงรถก็ต้องขอกราบอภัยจริงๆนะฮะ เอ้า เฮ้ย ลูกพี่มาจากไหนเนี่ย ลูกพี่ เดี๋ยว ฮัลโหล ทั้งรถทั้งคนตรงนี้เลย ไม่คิดว่ามันจะมีคนด้วยนะฮะ เสียงรถเนี่ยดังจริง ต้นไม้พวกนี้เกะกะดีนะ โอเค เราจัดการได้แล้วนะฮะ อันนี้ เพราะว่าทุกคนก็คงจะสนุกกับเสียงรถนะฮะ เด็กเว้น เด็กเว้น <laughs> เราเตรียมตัวบุกนะฮะตรงนี้ เดี๋ยว ลากมันมาที่ป้อมด้วยนะฮะ โอเค การคนยักษ์ก่อนนะฮะ อ้าว เหมือนกำลังเราจะไม่พอนะฮะ ผมก็ว่าเสียงอะไร เสียงในเกมน่าดังมากเลย คนตายกันระนาวเลย ลูกพี่เราโดนยิงลูกพี่ ไม้นี่เยอะเหลือเกิน โอเค ประมาณนี้น่าจะได้อยู่ โอเค ไปยึดเหมืองแร่นะฮะ ตรงนี้ก็มีเหมืองแร่นะ พังป้อมมันก่อนนะฮะ เขาเรียกอะไรนะ อ่า ป้อมเหล็ก โอเค เดี๋ยวเราเตรียมกำลังเสริมไว้ด้วยนะฮะ ไอ คือบอทนะฮะ ผมอยากบอกว่าบอทเนี่ย มันไม่ค่อยสนใจ ไม่ค่อย ไม่ค่อยสนใจป้อมตัวเองนะ ป้อมจะพังก็แล้วแต่เลยนะเนี่ย โอเค กำลังเสริมมาแล้วทุกคน อ๋อ ยังมีอีกคน เสียงรถนี่ก็หนวกหูจริงๆนะฮะเนี่ย อ้าว ผมลากใครมาคนเดียวเนี่ย มาทั้งหมดสิเพื่อน ผมไม่รู้ว่ามันมีฐานตรงไหนอีก บ้างนะเนี่ย เนี่ย ยึดคืนกัน เออ เราขาดไม้นะ <laughs> ไม่ใช่ขาดไม้นะ เราขาดคนเลยนะเนี่ย โอ้โห อ๋อตรงนี้มีป้อมปืนด้วยนะที่หนึ่ง มีหลายที่ โอ้โห มันเตรียม มันเตรียมไว้บุกเลยนะเนี่ย ตายกันระนาวเลยนะฮะ โอเค สร้างตรงไหนได้บ้างเนี่ย ฮัลโหล อ่า สร้างตรงนี้ได้นะ โอเค สร้างป้อมปืนแล้วนะฮะ โห มันมีเยอะเหมือนกันนะเนี่ย จะ จะสู้ไหวไหมครับเนี่ย ฮัลโหล ขาดไม้นะฮะ ด่านนี้ก็ยากพอสมควรเลยนะฮะ เพราะว่า เขาเรียกอะไร เรือรบนี้ค่อนข้างจะแข็งแกร่งนะ เราจะใช้โอกาสนี้นะฮะ บุกมัน ใช้โอกาสนี้ยิง ถล่มมันให้ราบเลยนะ ไอ้นี่ก็สาหัสจริง จะสร้างตรงไหนได้อีกบ้างเนี่ย ฮัลโหลทุกคน โอเค สร้างตรงนี้ได้นะ โอเค ได้สามลำเตรียมบุกใหม่นะฮะ มันก็สาหัสใช้เล่นนะฮะ แป๊บเดียว ยี่สิบ นาทีแล้วนะ โอ้โห คลิปนี้ เตรียมหน่วยเสริมนะฮะ เตรียมบุกอีกครั้งหนึ่งนะ ตัดกำลังไปเรื่อยๆนะฮะ เดี๋ยวรอนี่นะฮะ เรือรบสามลำ อ๋อ ยิงมาฝั่งนี้แล้วนะฮะ ให้สร้างได้สร้างไปก่อนนะ โอเค ทุกคน ช่างมันนะฮะ บุกเลยนะฮะ นาทีนี้ ไม่สนอะไรแล้วนะฮะ เสียงรถเนี่ยดังจริง คือ ช่วยกันหน่อยสิ ฮัลโหล เออ ยืนทำอะไรครับลูกพี่ ใช้โอกาสนี้ถ่วงเวลาพวกฝั่ง นี้นะฮะ เราทำลาย เตาะป้อมมันไปเล็กๆน้อยๆนะฮะ ผมเล่นเพื่อเอาความสนุกนะฮะ จริงๆถ้าเราทำทำลายป้อมปราการหลักมันก็คือจบเลยนะ กำลังเสริมกำลังจะมานะฮะ เพราะงั้นไม่ต้องกังวลเรื่องตรงนี้นะ โอเค เรือใหญ่ออกลง ไหน เรือใหญ่ฝั่งมันอยู่ไหน โอเค ทุกคนเตรียมพร้อม บุก มันมีสี่ลำนะฮะ ทำลายลำนี้ก่อนนะฮะ เลือดมันจะพังแล้ว โอเค พังไปลำหนึ่ง อ๋อ ตรงนี้มันสร้างป้อมใหม่มานะ โอ้โห ลายเด้งเลยนะฮะ คือบ้านเต็มนะจ๊ะ ยืนทำอะไรครับพี่ โอ้โห ลม ต้องขอกราบอภัยกับเสียงลมนะฮะ ยิงป้อมมาเลยนะจ๊ะ กำลังเสริมกำลัง กำลังจะมาแล้วนะจ๊ะ โอเค เรือเราพังไปแล้วลำหนึ่งนะ อันนี้มันก็เกินเวลามานานแล้วนะ โอเค ผมจะจบเลยนะฮะ ตรงนี้มันสร้างบ้านขึ้นมาใหม่ด้วยนะ ผมชอบริมทะเลนะ สวยดี ก็จิ้มบ้านกับป้อมปราการเอาไว้นะฮะ ตรงนี้เหลือนิดเดียวนะ เพราะงั้นจิ้มมันให้พังไปเลยนะ โอเค ชนะแล้วนะฮะ เอาเป็นว่าเจอกันใหม่ part หน้านะครับผม เกมนี้คงเติบโตไปกับเราอีกไม่นานครับผม บ๊ายบาย กดผิด